วันนี้ธนาคารอาคารสงเคราะห์มีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจในการช่วยพัฒนาสังคมไปติดตามกันค่ะ
ธอสเดินหน้าสานต่อกิจกรรม ซี เอส อาร์ ภายใต้แนวคิดบวร ที่มุ่งเน้นการพัฒนาบ้านวัดโรงเรียน โดยครั้งนี้คุณอังคณาปิลันโอวาทชัยมนัสกรรมการผู้จัดการธอสนำทีมผู้บริหารพนักงาน ไปที่ตำบลคลองหวายอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี ร่วมทำบุญใหญ่จัดพิธีถวายต้นเทียนพรรษาพระราชทานในทูลกระหม่อมหญิงอุบลราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ณ วัดสหราชบำรุง พร้อมทำพิธีทอดผ้าป่าถวายปัจจัยแด่พระภิกษุสงฆ์ต่อด้วยกิจกรรมซ่อมแซมบ้านให้คุณป้าเจริญชูทรัพย์ซึ่งบ้านหลังเดิมมีสภาพทรุดโทรมหลังถูกน้ำท่วม ปรับปรุงให้มีสภาพดีพร้อมมอบเครื่องใช้ภายในบ้านเพื่อให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างมีความสุข ปิดท้ายด้วยการสนับสนุนทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่มีผลการเรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ณ โรงเรียนวัดสหราชบำรุงวงก้าแข็ง พร้อมจัดทำป้ายชื่อโรงเรียนรวมถึงมอบชั้นวางหนังสือและอุปกรณ์การเรียนในโครงการ หกสิบ บ้านหนังสือธอสทั่วไทย